สวัสดีครับผมอ่าขอกราบขอบพระคุณคุณแม่สุกัญญานะครับผมที่เอ็นดูเมตตาจองผลไม้ให้บักหล่าโอบบุญและแม่ใบเตยห้าร้อยคะแนนนะครับผมขอกราบขอบพระคุณนะครับผมขอให้คุณแม่สุกัญญามีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมเฮงๆปังๆร่ำร่ำรวยๆนะครับผมขอกราบขอบพระคุณครับผม อ่าป้อนให้เลยนะครับผมอ่าสองครับ สี่ครับผม อ่าหกครับ อุ้ย แปดครับผม อุ้ยนับตะกร้าแล้วโอบุญ อ่าสิบครับผม โอ้โหยืนนับตะกร้าเลยโอบุญ โอ้ครับคุณแม่สุกัญญามาแล้วครับผมครับสวยเดี๋ยว เข้ามาแล้วเข้าแล้วโอเค ขอบพระคุณนะครับคุณแม่สุกัญญานะครับผมฝากเอ็นดูน้องด้วยนะครับผมช่วงนี้ไลฟ์ผลไม้เงียบมากเลยนะครับผมขอกราบขอบคุณครับผม